ชั้นที่3 ปี้กี้ซัดเข้าตรงๆคงไม่ไหวสินะกี้ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ถ้าซัดเข้าไปตรงๆคงไม่ใช่ทางเลือกเดียวของฉันหรอกอึชยื้อเยอะข้อต่อของแกมันเปิดให้เห็นชัดๆขนาดนี้ไอ้โง่ ถ้าพวกแกอยากจะโดนฉีกเป็นชิ้นก็เข้ามาบาบู วันนี้พวกโครงกระดูกได้เรียนรู้ว่าความเจ็บปวดคืออะไร เนื้อยะดูกล้ามเจ้าพวกนี้สิ พวกมันจะทำให้แกเคลื่อนไหวไม่ได้นะ ทัดโพแกช่วยได้เยอะมากเลยแกเป็น monster ที่อัญเชิญออกมาที่มีประโยชน์มากเลยล่ะจริงๆแล้วไม่ได้อัญเชิญออกมาถ้าโดนอัญเชิญออกมาควรจะเป็นแบบนี้ไม่ใช่หรือไง ขอย้ำอีกครั้งเขาไม่ได้อัญเชิญออกมากี้โกมิแกอยากเรียนรู้ submission hold แล้วขนาดพวกที่อ่อนแอยังจะเรียนเทคนิคนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวฉันจะสอนท่า Triangle Roll ให้เองนะมานี่เอาขารัดคอของคู่ต่อสู้นอนลงไปข้างๆเอาหน้าเข้ามา แล้วก็รัดแขนของมันให้แน่นๆเข้าใจใช่ไหมโกบุมิเกโลเกโล กี้เอาล่ะงั้นไปหาศัตรูกันเถอะกี้รอคอยการต่อสู้กับคู่ต่อสู้ นั่นไงแค่ตัวเดียวเองไปเลยโกบุมิกี้ จ้านี่จ้ามานี่สิ โอ้ โอ้ ขาของแกมันสั้นเกินไปกี้ โอ้ โอ้ ไงล่ะแกอิจฉาสินะโกบุมิ โกมิเดี๋ยวฉันจะทำให้แกแข็งแกร่งขึ้นมาเองไม่ต้องเสียใจหรอกฉันจะช่วยทำให้ความรู้สึกนี้หายไปกี้แล้วก็ร่างกายของทัดโพแข็งแกร่งมากก็จริงแต่เคลื่อนไหวไม่ได้เด็ก-100นั่นแหละคือจุดอ่อนที่แย่มากๆเลยล่ะเดี๋ยวแกก็ตามเขาทันแหละกี้ ทัดโพ level up เข้าสู่ขั้นที่3กลายร่าง 2/3 ทัดโพกลายร่างเป็นร่างที่2ปกโย ตอนนี้เขาได้รับขาเป็นของตัวเองแล้วทัดโพได้ก้าวข้ามจุดอ่อนของเขาแล้ว ความต่างชั้นระหว่างเขากับโกบุมิยิ่งห่างชั้นขึ้นไปอีก กี้กี้ไอ้จุ๊บปิ๊บ ฮึเกโล ฮึ ยะเกโล มันจบแล้วล่ะเฮ้อเกโลพวกโครงกระดูกอาจจะไม่เป็นอะไรเลยกับของทื่อๆแต่มันก็มีหลายวิธีที่จะทำลายพวกมันยังไงก็ตาม มันมีกับดักข้างหน้า ก็ไปต่อไม่ได้ คำเตือน มีกับดักอยู่ข้างหน้า โรงแรม เนโอในหมู่พวกแกมีคนที่ยังไม่โตเลย โกบุมิแก level up มา2รอบแกทำงานหนักมากสินะ จี้ทัดโพแกก็ level up เหมือนกันฉันคาดหวังกับนายมากๆเลยนะ นายโยฮาปิโกะแกยังไม่ level up เลยสักรอบ ปีปีปี ฉันรู้ว่าพวกแกสองคนยังไม่ level up เหมือนกัน ที่พูดมา อย่างแรก คูณก้าเลเวล5มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เธอเลยเลเวลสูงที่สุดในหมู่พวกแก อย่างที่สองกบสาวเป็นพี่เลี้ยงเด็กไม่ใช่ผู้ต่อสู้ แกคือผู้ต่อสู้ ที่ยังไม่ level up เลยสักเลเวล ดังนั้นฮาบิโกะได้เวลาฝึกพิเศษแล้ว ปี้ กี้ ถ้าข้างหน้าก็มีแต่กับดัก ถ้าผ่านไปได้จะทำให้ความรู้สึกของเธอดีขึ้น ฮาบิโกะเธอบินได้นี่ อย่าไปกลัวกับดักเลย ระวังกับดักข้างหน้า ไปเลย อ่ะ เอาอีกรอบนะ ไม่เป็นไร เธอหลบมันได้ในครั้งต่อไป เกโล เกโล พวกมันมาข้างหลัง เราหนีไม่ทันแน่ๆ เออ ตึก level up ฮาบิโกะ ตื่นได้แล้ว เธอ level up แล้ว เธอ level up ปี้ฮะ เบิร์กเยอร์ โลกนี้ช่างโหดร้ายเหลือเกิน เนื่องจากช็อกอย่างรุนแรงจะทำให้ฮาบิโกะทานข้าวไม่ลงจึงถึงขั้นป่วยหนัก ตัวผอมแห้ง และไม่ได้กินอะไรเลยหลายวัน จากครั้งล่าสุดใน Dungeon Nursery ฮาบิโกะอดข้าวเพราะช็อกจากอาการที่ถูกทัดโพตัดหน้า เหตุก่อนหน้านี้ นี่มันรอบสุดท้ายของการแปลงร่างสินะ หรือว่านี่จะเป็นการแปลงร่างเป็นร่างกบนะ มาดูกันดีกว่าว่าทัดโพได้ level up สมบูรณ์ ขั้นตอนสมบูรณ์งั้นเหรอ โคตรเจ๋งเลยวะ นี่แกจะโกรธฉันทำไมเนี่ย เคโล ทัดโพ ใช่ครับกับผมทัดโพเองครับ มาสเตอร์ทาเคชิ ฮะ ว่าไง ขอบพระคุณมากที่ทำให้กับผมได้พัฒนาขั้นสมบูรณ์ โอเค ตั้งแต่กับผมเกิดมา ถือว่าเป็นโชคดีมากเลย ผมนั้นมันอ่อนแอและไร้ประโยชน์ ไม่มีแม้แต่อยู่ในสายตา ตอนที่มองลงมา ผมโดนเหยียบหยามย่ำยี ท่านช่วยปลดความทุกข์ทรมานของท่านแม่ของการถูกทำร้ายจากท่านพ่อ กับผมจะไม่มีวันลืมความเมตตาครั้งนี้ อย่าบอกนะว่า แต่ถึงยังไง กับผมเป็น monster ด้วยตัวกับผมที่เกิดมาใน dungeon แห่งนี้ ด้วยตัวเองที่เสี่ยงเข้ายืนหยัดก่อนโลกและสวรรค์ ด้วยทั้งหมดนี้ก็ผมจะเป็นคนนำทางสู่ความสำเร็จเองครับตะกี้แกว่ายังไงนะเส้นทางสู่ความชนะของแกน่ะ นั่นคือการล้มกันสินะ ใช่แล้วครับ ไม่มีอะไรให้ผมเสียแล้วล่ะครับ มาสู้กันเถอะครับท่านทาเคชิ แต่ยังไงจะสู้ยังไงเนี่ยล็อกคอเขาเหมือนที่ทำกับพวกกระดูกดีไหม ไม่สิ ถ้าจากที่คาดการณ์ข้าคงซีมองเท่งตั้งแต่เข้าหลังเขาแล้วเรื่องที่กระบาลก็อันตรายเกินไป เดี๋ยวนะ ช่างเรื่องการโจมตีก่อน จะเข้าใกล้ยังไง เขาไม่มีช่องว่างเลย นี่สินะ ที่มาของฉายาปีศาจสีดำข้าควรทำยังไง ไม่มีทางที่จะชนะเลย เฮ้อ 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 ฮะทำไมกันล่ะ นี่ทัดโพ แกไม่ได้เรียนรู้อะไรจากฉันเลยนี่หว่า แกอย่าสู้ ถ้าแกสู้ไม่ได้สิฟะ นี่แกจะสู้กับฉัน แกมั่นใจแล้วเหรอว่าจะชนะฉันได้ กับผมไม่สามารถชนะได้ มองไม่เห็นโอกาสที่ชนะเลยครับ นี่นายจะไปแล้วเหรอ ครับกับผมว่าผมจะไปทบทวนเชื้อชัยแห่งการชนะของผม เกโลท่านแม่ หัวใจของกับผมยังมีท่านแม่อยู่ตลอดไป ท่านพี่โกบุมิกับผมจะกลับมาแน่นอน แล้วก็แข็งแกร่งขึ้นด้วยนะขอรับกี้ของขวัญจากท่านพี่โกบุมิ โอ้ นี่คือที่ที่ได้จากการทำงานเสียนะ แกยังเก็บโบทนั่นเอาไว้อีกละขอบคุณมากเลยขอรับ ถ้างั้น กระผมจะกลับมาใหม่นะขอรับ ไม่เอานะโกบุมิ ชีวิตก็อย่างนี้แหละ มันก็มีพบแล้วก็มีจากกัน น้ำตาพวกนี้แหละจะทำให้เธอเติบโตขึ้น เฮ้ย ฉันไม่ได้หมายความว่าเติบโตแบบนั้นเว้ย ฉันหมายถึงเติบโตเป็นคนกูบุมิ level up อะไรกูบุมิ level up 4แล้ว คุณสามารถอัญเชิญ monster ตัวใหม่ได้ นี่เลือกอะไรไม่ได้เลยนอกจากอัญเชิญเหรอวะ ไม่สิ ถ้านี่ดีแล้ว นี่เป็นการอัญเชิญแบบพิเศษนี่นะ น่าจะการันตี monster สุดเก่งแล้วแน่นอน ขอให้ตูได้ monster สุดเก่งแบบทัดโคได้เถอะ อัญเชิญ หา ในขณะเดียวกันความปรารถนาของทาเคชิทัดโพก็ได้ถูกอัญเชิญมา ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรหรอกนะ เรามีเครื่องตรวจกับดักขั้นเทพอยู่นี่ ไปกันเถอะ พวกเรากำลังเดินผ่านที่มีกับดัก ธนูพวกนี้จะตอบสนองเมื่อมีการเคลื่อนไหวและยิงออกมา ไม่เป็นอะไร ฉันมีไอเดีย ฮาบิโกะ ไม่ต้องห่วง ฉันมีวิธีใช้เธอเป็นเหยื่อล่อเหมือนคราวก่อนแล้วยังไงล่ะ ฮาบิโกะ ฉันขอแต่งตั้งให้เธอเป็นผู้ตรวจสอบกับดักมรณะสูงนะ พี่ ฮาบิโกะ พร้อมแล้วหรือยัง หุ่นไล่กาที่ติดอยู่กับฮาบิโกะจะทำให้เธอผ่านกับดักไว้ได้ ด้วยหุ่นนี้จะทำให้เราค้นหาเส้นทางที่ปลอดภัยได้ ฉันขอเรียกแผนการนี้ว่า 5P มรณะสูง ตรวจสอบกับดักยังไงล่ะ ไม่ต้องห่วง หุ่นนี้มันตัวใหญ่กว่าเธอ เพราะฉะนั้นธนูที่ยิงออกมาจะไปโดนหุ่นก่อนที่จะโดนเธอไม่ต้องห่วง ใหญ่นี่แม่งเหมือนปีศาจไปอีกคนแล้ววะ อย่ารีบล่ะ ถ้าตื่นตระหนกจะตายห่าเอานะ ที่สุดกับดักทำได้ดีมาก อย่าประมาทล่ะฮาบิโกะ ข้างหน้า พี่ โดนเข้าแล้วยังไงล่ะ เกโรฉันไม่เป็นไร ดูเหมือนว่านี่จะเป็นจุดอับของสายตา แต่นี่ปลอดภัย เก็บไว้ความลับของเราสองคนนะ เข้าใจ ตอนนี้พวกเราติดเหนียกไปไหนไม่ได้ จะทำยังไงต่อดีล่ะฮาบิโกะจะว่าไปนี่ก็เหมือนกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลยแฮะ ทำไมสงครามถึงมีคนตายเยอะกันน่ะเหรอ นั่นก็เป็นเพราะมาจากการใช้ปืนกลยังไงล่ะ ปืนกลได้ฆ่าชีวิตทหารไปกับราวเศษใบไม้ในต้นไม้ใหญ่ สิ่งที่ทำได้ก็มีแค่การวิ่งหนี และในเมื่อไม่มีทางหนี สงครามก็จะขยายกว้างไปเรื่อยๆ ชีวิตก็ได้ถูกพรากในระหว่างนั้น และหลังจากจบสงคราม 16 ล้านชีวิตก็ได้จากไปกับกับดักธนูแบบนี้ ก็เหมือนกับปืนกลในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นแหละ ในตอนนี้ทางเลือกของเราในตอนนี้ก็คือคงทำเหมือนกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเท่านั้น แต่เป็นสงครามสนามพระ ดูนี่สิฮาปิโกะอย่างที่คิดไว้เลยกับดักพวกนี้จะไม่ตอบสนองหากเราอยู่ต่ำกว่าทางเดินพวกเราผ่านไปได้แน่ๆทำได้แน่นอนแต่ว่าแค่นี้จะต้องชำระให้สะสมใช่ไหมฮาปิโกะ กับดักทั้งหมดในพื้นได้เละจนไม่เหลือซากแล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้ต่อไปอีก หยุดอย่าขยับไปแล้วโว้ยไอ้ขันธนู หลังจากเหตุการณ์นั้นฮาปิโกะก็ไม่เคยได้กล่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์วันนั้นเพื่อรักษาชีวิตของเธอก็จบไปแล้วครับคลิปนี้นะครับก็ลงคลิปในรอบหลายหลายเดือนเลยก็ขอให้สนุกกับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปติดตามเพจแมวอยากแปลด้วยนะครับขอบคุณกับเพจนี้ที่มาแปลมังงะเรื่องนี้ให้ฟังนะครับให้ดูนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปกันครับบ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับติดตามด้วย